โอ้โห ต้องขอโทษทางถนนด้วยนะครับข้างนอกนะครับหลายๆคนขับรถผ่านไปผ่านมานะครับอาจจะไม่ใช่คอนเสิร์ตอาจจะเป็นการก่อม็อบอะไรสักอย่างหนึ่งแถวนี้ นะฮะ ฮะ ม็อบเสื้อเขียว นะฮะแฟนคลับลิปสีเขียวครับทุกคนครับเพราะว่า อันนี้เรามีทั้งกลุ่มแฟนคลับเราแล้วก็กลุ่มคนข้างนอกที่มาเดิน ชมจตุจักรกันเจเจมออะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ ฮะ รู้ไหม คือต้องขอเล่าให้คนในที่นี้ฟังก่อนหลายๆคนอาจจะไม่ได้ไปงานเมื่อกี้มาวันนี้รีบวิ่ง2งานนะฮะ งานก่อนหน้านี้เวทีไม่ได้สูงอย่างนี้นะครับระดับสายตาของคนที่อยู่ข้างหน้านะฮะจะอยู่ประมาณช่วงนี้พอดี นะฮะ แล้ววันนี้ ลิศมีกิมมิคในการเลือกเสื้อคือ เมื่อยกแขนขึ้นมาสูงสุดนะฮะ ผู้คนข้างล่างอาจจะหัวใจวายตายกับซิกแพคของลิศได้ ถามว่ามีไหมก็ไม่รู้นะฮะ ฮะ ยกขึ้นโอ้โห ดูจากหน้าตาแล้วไม่น่าจะหื่นกามนะครับ ขอบอกว่าซิกแพคไม่ใช่ไม้ตายต่ำกว่าซิกแพคอีกไม้ตายชัวร์ๆนะฮะ อะไรเนี่ยเราไม่ได้คนทะลึ่ง ฮะ เยอะ เอาก็อวดโอ้นิดนึง เป็นไงครับวันนี้นะฮะไหนใครไปอุ้ม เริ่มเสียความมั่นใจกับการยกมือยกแขนขึ้นไหนใครวิ่งตามที่มา2งานแล้ว โอ้โหน่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลยครับ <laughs> ป้ามาแล้ว ป้าหาทุกงานนะฮะ วิ่งตามที่มา2งานแล้วนะครับวันนี้ก็เต็มที่นะครับเรียกว่าอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยทีเดียวนะครับกับที่นี่ปกติใครมาเดินเจเจมอบ่อยไหมครับ รุนแรงอ่ะเดี๋ยวเจ้าของงานเขาไม่จ้างอีกนะ อย่าบอกว่ามาครั้งแรกก็บอกว่ามาบ่อยแล้ว ชอบมากเลยสินค้าที่นี่ อะไรอย่างนี้ เรื่องของวันนี้เขาชื่องานว่า Fashion Variety นะครับเพราะว่าเขาจะแบบว่ามีหลากหลายสินค้ามีหลากหลายอย่างอยู่ในนี้ทั้งของแฟชั่นเองหรือว่าไม่ใช่แฟชั่นที่จัดขายอยู่ในนี้นะครับไม่ต้องงงที่ขอเป็นทางเป็นงานเป็นการนิดนึงนะฮะขออนุญาตขายของให้เขานิดนึง Fashion Variety เนาะถ้าเกิดใครว่างๆก็มาเดินเล่นที่นี่ได้นะครับ JJ MALL เนาะนะครับหรือไม่แน่นะครับมาครั้งหน้าอาจจะเจอลิฟต์นะครับเล่นมินิคอนเสิร์ตอยู่นี้ก็ได้นะครับ ฟังเพลงไหม ฟังเพลงนะเดี๋ยวดูคิวก่อนนะ อยากฟังเพลงอะไรครับ อยากฟังเหวี่ยงก็รักของกันเดอะสตาร์นะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับ คือต้องขอโทษประชาชนโดยรอบแถวนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่ากินนกหวีดเข้าไปในคอนะครับ เมื่อจะพูดอะไรออกมาก็จะเป็นเสียงกรี๊ดไปหมดนะฮะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะลิพูดขำตรงไหนหรือว่าเป็นมุกตรงไหนไหมหรือว่านั่งกินตรงไหนไหมนะครับแต่เหล่านี้นะครับเขาก็อยากจะสื่อสารกับลิฟแต่ว่ามันออกมาเป็นเสียงนกหวีดแค่นั้นเองนะฮะก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึง เสียใจอ่ะเหล่านี้บ้ายอ ไปฟังเพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้นะครับอาจจะนานมาแล้วแต่ว่าเป็นเพลงของไอดอลริทเองนะครับโทรมาว่ารักครับ ยังจำเพลงนี้กันได้ไหมเอ่ย จำได้ก็ช่วยร้องนะจ๊ะ จับมือตลอด
เธอคงจะเคยเข้าใจในบางโอกาสที่ฉันเป็น เธอคงจะงงที่ฉันเฝ้าให้เห็น เธอคงยังงงว่าฉันทำไมอยากรู้เรื่องเธอมากมาย แต่นับแต่วันนี้ไปเธอจะเข้าใจ ที่ฉันทำจากข้างใน เสียงหัวใจมันบอกมาแค่กล้าก็กลัวอยู่เธอที่จะไม่รู้ว่าเก็บความลับไว้ทำไมอยากให้เธอได้รู้เอาไว้
ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่ารักถึงเวลาที่ต้องบอกสักที ไห
ตัวแล้วดูไม่ดี นาทีนี้ต้องพูดไปเสียงข้างในดังออกมามันแสดงออกมาว่ารักแล้วให้ทำไง วันนี้ หัวใจ มันกำความลับไว้ไม่อยู่เสียแล้วเธอ
ด้านนี้ช่วยกันร้อง
อะไรที่เธอสงสัยให้ใครเข้าใจ แล้วเธอ และที่ปัญหาที่เธอก็คือแล้วเธอ ที่เป็นยังไง ถ้าเธอจริงๆที่ฉันต้องใช้เวลาให้แน่ใจ ว่าไม่มีใครสำคัญกับใจของฉัน เท่าเธอ และทำไม เสียงหัวใจก็บอกมาก็เธอก็รู้อยู่เธอที่เธอไม่รู้และเก็บความลับไว้ข้างในจากที่เธอได้รู้ว่า รักฉันเข้ามาเพื่อจะบอกว่ารักถึงเวลาที่ต้องบอกสักที ไม่กลัวแล้วจะตัวไม่ดี นาทีนี้ต้องพูดไปเสียงข้างในดังออกมามันแสดงออกมาว่ารักแล้วให้ทำไง วันนี้ หัวใจ มันกำความลับไว้ไม่อยู่เสียแล้วเธอ
พร้อมกัน
ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่ารักถึงเวลาที่ต้องบอกสักที ไม่กลัวแล้วจะตัวไม่ดี นาทีนี้ต้องพูดไปเสียงข้างในดังออกมามันแสดงออกมาว่ารักแล้วให้ทำไง วันนี้ หัวใจ มันกำความลับไว้ไม่อยู่เสียแล้วเธอ